วันนี้เรามีเมนูแกงส้มหอยกัน เราได้หอยกันมาสิบเหลือตัวนี้ เดี๋ยวเราอีปาเอาเยื่อมันไปแกงส้ม นี่เยื่อข้างในมันเป็นปันนี้ แล้วป่ายะแก้ตายนี้วางอีได้กินเยื่อมัน มีดอีกินมือเราซะก่อนไแม่ผัวไม่อยู่ผัวก็ไม่รู้ไปเนย ต้องมานั่งป่านั่งแควกเอง นี่ถ้าได้มาสามสิบสี่สิบตัว ไม่นั่งแควกจนมือแยงเม็ดเดอแควกเสร็จเปลือกตั้งโคมนึง ได้เยื่อมาหิดเดียว เดี๋ยวเราอีแกงส้มกับลูกมุด และว่าไปหาซื้อลูกมุดที่ลาด มีแต่หน่วยเอ็ดเอียดไซนี้แหละเนาะข้าวร้อยแรง ถึงเวลาเราเปาะเปลือกต้องใส่ถุงมือกันนะ เดี๋ยวยางมันอีขบมือ และเบอร์แม่ปัวไม่อยู่ ไอ้ระยะยะต้องทำเองตั้งเปทำกับข้าวไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป เพราะไม่รู้อีใช้เคยเวลาทำของยากๆ พอปอกเสร็จเราอีขวานเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วล้างกับน้ำเกลือ เดี๋ยวเราอีใส่แกงสักสามสี่หน่วย แกงหม้อนุยๆนี้ แล้วเบอร์ได้หอยมาหิดเดียว ดีที่ได้หอยมาหิดเดียว ถ้าได้มากะลุยหน้าว่านั่งแควกหอยจนค่ำไปเริ่มแกงกันเลย ใส่เครื่องสักหิดใส่เคยสักหิดวางนี้ส้มนาวแปงพออีแกงส้มเราต้องใช้ส้มอื่นแทนไปก่อน เดี๋ยวเราอีใส่ส้มควายกับส้มขาม เดี๋ยวเราค่อยชิมตอนน้ำเดือด ถ้าไม่เปรี้ยวค่อยใส่ส้มขามเปียกเติมลงไปเลย อย่าลืมใส่แป้งหวานเสน่ห์ปลายจวักนะทุกคนเออเดี๋ยวมันอีไม่โรย พอน้ำเดือดสักพักก็ใส่หอยลงไป ทีนี้แหละทุกคนเออถูกเอาส้มควายส้มขามแล้วก็ม่วงมุดเปรี้ยวเยี่ยวเล็ดเลย เสร็จแล้วแกงส้มหอยกันกับลูกมุดหอยกันหนึบหนึบน้ำแกงเปรี้ยวเปรี้ยวหอมลูกมุดอายน้ำลายแตกรอยอย่างแรงทุกคนเออ